การหารเศษส่วน เรียนมาบ้างหรือยัง
เรียนแล้วแหละ
เรียนแล้วแหละ การหารเศษส่วนทำไง
เปลี่ยนหาร เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนที่ตัวหาร
เป็นหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนที่ตัวหาร
ตัวตั้งเป็นไง ตัวตั้งเป็นไง
ตัวตั้งเหรอ
ตัวตั้งเหมือนเดิมเนาะ
ไส้
เราไม่ยุ่งกับตัวตั้งเนาะตัวตั้งเหมือนเดิม เครื่องหมายหารเปลี่ยนเป็นอะไรครับ เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณตัวหารเป็นไง
กับเศษเป็นส่วน
ตัวหารก็กลับเศษเป็นส่วน การกลับเศษเป็นส่วน ครูจะเรียกมันว่า
ว่า
ครูจะเรียกมันว่า ตีลังกา ครูใช้คำว่าตีลังกาเนาะเพราะงั้นถ้าเจอได้ยินครูพูดว่าตีลังกาก็คือการกลับเศษเป็นส่วน งั้นสมมุติเวลาเขาเขียนเนาะ แบบพอโตๆขึ้นไปเขาจะเขียนเป็นลักษณะก็คือจะเป็นเศษ a ส่วน b หารด้วยอะไรครับ เศษ c ส่วน d ตัวตั้งคืออะไรครับ ตัวตั้งคือเศษ a ส่วน b เหมือนเดิมหารเปลี่ยนเป็นอะไรครับ หารเปลี่ยนเป็นคูณแล้วก็ตัวหารเป็นไงครับ กลับเศษเป็นส่วนจากเศษ d ส่วนเศษ c ส่วน d ก็ตีลังกาเป็นเศษ d ส่วน c จากนั้นพอเป็นการคูณแล้วก็ทำยังไงต่อครับ พอเป็นการคูณแล้วทำไง
คูณได้เลย
ก็คูณเลยคูณตามปกติ นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีขั้นตอนที่ ประหลาดกว่าวิธีการอื่นๆเนาะนั้นอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น เศษ4ส่วน9หารด้วย เศษ8ส่วน3ทำไง ตัวตั้ง เศษ4ส่วน9หารเปลี่ยนเป็น คูณกลับเศษ8ส่วน3เป็น เศษ3ส่วน8นี่ขั้นแรก จากนั้นก็เป็นไงครับ
คูณปกติ
คูณปกติคูณปกติมีอะไรตัดทอนกันได้ไหมก่อน
มี 9 กับ 3
3 กับ 9
9กับ3เอาอะไรหาร
3
เอา3หาร3 1 3 3 3 3 9 4กับ8เอาอะไรหาร
3 8 กับ 4
2
4
เอา4ได้เลย4 1 4 4 2 8นั้นมันก็จะเหลืออะไรครับ
1 กับ 2 1 ส่วน
มันก็จะเหลืออะไรคูณกัน
1 1 คูณ 1 คูณ 1 ส่วน3คูณ
1 คูณ 1 ส่วน
ครูคะอาทิ
3 คูณ2
คือถ้าเกิดไปตัดทอนตอนทีหลังได้ไหมคะ
ได้ไหม
ได้
ได้แต่เป็นไง
ยากกว่า เยอะ
เพราะ
เยอะ เพราะว่าตัวเลขเยอะกว่า
ตัวเลขมันเยอะ
ตัวเลขมันมีค่าเยอะขึ้นมันมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นการที่เราจะหาตัวที่มันหารลงตัวมันก็จะทำได้ยากขึ้น นะครับถ้าเป็นเลขคู่ก็แล้วไปมองง่ายเนาะถ้าเป็นเลขคู่แต่ถ้ามันไม่ใช่เลขคู่ก็อาจจะหนักหน่อยนึงเพราะฉะนั้น ควรตัดทอนก่อนถามว่าไม่ตัดได้ไหมก็ได้แต่ตอนตอบยังไงก็ต้องตัดอยู่ดีเพราะตอนตอบต้องตอบเป็น
อย่างน้อยที่สุดอย่างต่
ต่ำ
เอ้ย
เจ็ดส่วนอย่างต่ำ
เออเศษส่วนอย่าง
เศษส่วนอย่างต่ำอ่ะงั้นก็คูณ1คูณ1เป็น1 3คูณ2เมื่อกี้เราได้ยินใครตอบ5
ใช่อ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้มีคนตอบว่า1ส่วน 5
หรือเปล่า ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
อ่ะแล้วถ้าเป็น มีจำนวนคละปนอยู่ล่ะครับทำไง
แปลงจากจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน
1เศษ3ส่วน5หารด้วย
ก็เป็น
2เศษ
เศษ8ส่วน5
4ส่วน เอาอะไรดี
ก็จะเป็นเศษ 8
13 ไปครู
ไม่ยา
เฮ้ย
ส่วน6ไปก็ได้ส่วน 6 ไป
อ่ะ 7 อ่ะ
ไม่ก็4กับ
เหมือนจะตัดไม่ได้อันนี้คิดสดอ่ะ
ก็จะเป็น
งั้นก็เป็นอะไร
8เศษ 8 ส่วน5
5 1 5
เศษ8ส่วน5
5 1 5บวก3เป็น8ส่วน5หารด้วยอะไรก่อน
คูณ
ใจเย็นใจเย็นหารด้วยอะไรก่อน7 2 14 14บวก
18 ส่วน 18ส่วน 8
เอาขอเปลี่ยนเป็น6โอ้ไม่ได้อยู่ดีเอาไปช่างเถอะ18ส่วน7อ่ะมันตัดไม่ได้ ได้อยู่นิดหนึ่งอ่ะก็เป็นไรครับตัวตั้งเศษ8ส่วน5หารเปลี่ยนเป็นคูณกลับ
คูณ เศษ
7 ส่วน 18
7ส่วนขวาน ถ้าเกิดขวานอยากให้มันตัดได้ขวานต้องเปลี่ยน
จ้าช่างมันเถอะไม่เป็นไรอ่ะมีอะไรตัดทอนกันได้ก่อนคูณไหมครับ มีไหม
ไม่มีเลย
มี
ตรงไหน
นิดเดียวเหรอครู
อ๋อ8กับ18
8กับ18เอาอะไรหารได้
อ่อนเนาะ
สอง
เอาอะไรครับเอา2 2
2 2 ไม่16
4 8 2
8 2 2 9
2 16 นะครู
2 9ครับ
อ๋อสองตัด
เอา2ตัดเอา2 ตัด
ใส่เข้าไทย
อ๋อหรือว่า
อีกใบเนี้ยเข้ามา
อ๋อไม่จำเป็นต้องตัดหมดนี่ครับตัดแค่ ตัดออกบางส่วนครับมันไม่จำเป็นต้องตัดหมดก็ได้หมดยัง
หมดแล้วแหละ
หมดแล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็จะเหลืออะไรครับ เศษ4คูณอะไร4คูณอะไรครับ 4คูณอะไร
สี่
4คูณ7ส่วนอะไรครับ
คูณ 5 คูณ7
5 คูณ 9ก็เป็นเท่าไหร่ครับ4คูณ7เป็น
28 ส่วน 54 เอ้ย
28 เฮ้ย
45
45
ไอ้
คำถามถ้าสมมุติเราตัดจนหมดแล้วตอนที่เราก่อนที่เราจะคูณตอนเราตอบเราต้องมาหาอีกไหมว่ามีอะไรหารลงตัวไหมคำตอบคือไม่ต้องงั้นถ้าเรามองดูตัวที่เราตัดเนี่ย4กับ9ก็ไม่มีอะไรหารทั้ง4และ9ลงตัวแล้วยกเว้น1เนาะ4กับ5ก็เหมือนกัน5กับ7 7กับ9แต่ละคู่ไม่มีตัวไหนตัดทอนได้แล้วเพราะฉะนั้นก็ ถึง28ส่วน45ก็สามารถอะไรครับตอบได้เลย
จูนไม่มีกระดาษ ก็เอากระดาษลบ จูนหยิบกระดาษ
อ่ะ
ยัง ทำไปแล้ว
ข้อ
เป็นตั้งนานแล้ว
14
ถ้าเวลากี่วิ ไม่เอาวิสิ
อ่ะข้อ14นะคนหนึ่งก็จะจดอีกคนหนึ่งก็จะดูโจทย์อ่ะ
ให้ดูโจทย์ก่อน ไม่เป็นไรหนูไม่โจทย์ รถ มีคนบอกมุกใจร้ายอ่ะ ใครพูดเป็นเกย์ เป็นเกย์อยู่แล
อยู่แล้ว
้ ว ครูก๊อปปี้ไปไว้ข้างบนก็ได้
จ้า
เอ้ยอย่างไรหนูฉลาดฮ่าฮ่าฮ่า
อ่ะข้อ14ครับ
เห็นไหม
มองเห็นไหม
เห็นก็ได้
ไม่เห็น ผมไม่เห็น
ตาบอด
เวลาจริงจังก็ควรจะจริงจังเวลาให้เล่นก็เล่น เวลาจริงจังเราเล่นเวลาเล่นแล้วจริงจังใช่เรื่องที่ไหน
ถ้าเราจะตัดได้ก็ต่อเมื่อเรา กับเศษเป็นส่วน
ใช่ต้องเขียนในรูปการคูณก่อนถึงจะตัดทอนได้ อะไรครับ
ครูมีกระดาษ A4 ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวโนเบลคือแบบ มองไม่เห็นตาบอดไง
นี่ครับนี่ครับนี่หลังนุชนี่หลังนุชนี่หลังยิงนุชนี่
โอ้หลังกูเนี่ย พูดหนูขอโทษหนูเป็นตั้งใจพูด